สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการโคราช News Talk นะคะ วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสบดีค่ะ ที่ 23 กรกฎาคม 2563 พบกับดิฉันพนิดาสร้อยโพทองค่ะ
และดิฉันณภาพร กาญจนจักรค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมด้วยนะคะ เข้าสู่ข่าวเช้าของเราค่ะ 10 นาฬิกาโดยประมาณทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ต้องขอต้อนรับทุกช่องทางด้วยนะคะ ในส่วนของไฮอีสานทั่วภาคอีสาน และทาง DN Cable TV ช่อง 4 ค่ะ
รวมถึงการแพร่ภาพสดด้วยค่ะ ผ่านทางด้านของแฟนเพจ Facebook DNTV ออนไลน์ค่ะ
เจอกันยามเช้าเช่นเคยค่ะ วันนี้เรายังคงมีประเด็นข่าวที่จะต้องติดตามกันหลากหลายประเด็นด้วยนะคะ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวในจังหวัดนครราชสีมากันก่อนนะคะ ไปดูร้านทองในโคราชค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ซบเซามากเลยนะคะ ซึ่งก็สวนกระแสราคาทองค่ะ ที่พุ่งทะลุไปอยู่ที่ 28,000 บาทนั่นเองค่ะ ไปดูบรรยากาศร้านทองในโคราชกันหน่อยละกันนะคะ ภายหลังจากที่ราคาทองคำค่ะ ตอนนี้พุ่งขึ้นสูงมากเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่ายของเมื่อวานนี้ก็มีการปรับราคา 4 ครั้งด้วย ทำให้ราคาขายทองรูปพรรณพุ่งถึงบาทละ 28,200 บาท และราคาทองคำแท่งบาทละ 27,700 บาท ซึ่งถือว่าราคาสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 9 ปีผู้สื่อข่าวค่ะก็ลงพื้นที่นะคะไปสำรวจร้านทองต่างๆในพื้นที่ รอบลานอนุสาวรีย์นะคะท้าวสุรนารีหรือว่าลานคุณย่าโมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นย่านที่มีร้านทองมากกว่า 20 ร้านค้านะคะปรากฏว่าบรรยากาศภายในร้านทองต่างๆเป็นไปด้วยความเงียบเหงาค่ะไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อหรือว่าขายทองแต่อย่างใดมีเพียงที่เป็นพนักงานขายภายในร้านที่นั่งรอลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเท่านั้นบางร้านค่ะถึงกับมีการลดปริมาณการนำทองรูปพรรณมาโชว์หน้าร้านด้วยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ซบเซาค่ะทองคำขายไม่ค่อยออกมานานแบบนี้หลายเดือนแล้วด้วย ทางด้านของคุณชัยชนะประพฤติพงศ์นะคะซึ่งก็เป็นนายกสมาคมค้าทองคำนครราชสีมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่ทองคำราคาสูงขึ้นแบบนี้นะคะคาดว่าเกิดจาก2ปัจจัยค่ะคือ1เลยเศรษฐกิจโลกถดถอยนะคะจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 ทำให้นักลงทุนทั่วโลกแห่มาซื้อทองคำเก็บไว้เพื่อลดความเสี่ยงจากการถือหุ้นและเงินสดนั่นเองค่ะอีกหนึ่งปัจจัยค่ะนั่นคือค่าเงินบาทอ่อนค่าลงเหลืออยู่ที่ 31.65 บาทต่อ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐดังนั้นจึงทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงที่สุดในรอบ 9 ปีนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของบรรยากาศการซื้อขายทองคำจากร้านต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็กลับซบเซาสวนกระแสกับราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นและเป็นเช่นนี้มาก็หลายเดือนแล้วค่ะร้านทองทุกร้านเนี่ยแทบจะไม่มีลูกค้าแวะไปในร้านเลยนะคะในแต่ละวันคนที่จะนำทองมาขายนานๆจะมีสักคนเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่จะขายไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนที่ราคาทองคำขึ้นบาทละ 22,000 ถึง 23,000 บาทส่วนคนซื้อนี่บอกเลยแทบจะไม่มีเลยนะคะในแต่ละวันเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็อย่างที่เราทราบกันดีค่ะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่นำเงินมาซื้อทองเก็บไว้อย่างแน่นอนแต่จะนำเงินไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะดังนั้นคนที่จะซื้อขายในช่วงนี้ก็จะมีเฉพาะที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ค่ะที่จะไม่ซื้อตามร้านขายทองแต่เขาจะไปซื้อผ่านพวกเป็นโบรกเกอร์เท่านั้นและตอนนี้ค่ะก็ไม่มีใครกล้าซื้อทองไว้เพื่อเก็บเก็งกำไรหรอกค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าราคาทองคำจะขึ้นต่ออีกหรือไม่ซึ่งตอนนี้นะคะราคาทองคำก็ถือว่าขึ้นสูงมากแล้วเขาจึงกลัวว่าอาจจะมีการเทขายทุบราคาขึ้นมาก็ได้นั่นเองค่ะ เงียบเหงาจริงๆนะคะ
ค่ะ
มีแต่พนักงานที่คอยรอลูกค้าเท่านั้นเองค่ะ อยากเข้าไปอุดหนุนนะคะแต่ว่าไม่มีเงินซื้อทองเลยนะคะช่วงนี้นะคะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ค่ะ ก็ยกเสาเอกสร้างบ้านให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่ายากไร้ค่ะ ดร.ปราโมทแสงกล้านะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และนางจันยาธำรงปรีชาชัยรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอสีคิ้วผู้อำนวยการโรงเรียนหนองน้ำใสประธานกลุ่มโรงเรียนคุรุมิตรแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนสง่าพัฒนาแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนเมืองกับตำบลหนองน้ำใสที่อำเภอสีคิ้วค่ะร่วมกันประกอบพิธียกเสาเอกสร้างบ้านในโครงการสร้างบ้านให้น้องนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทางโรงเรียนแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาค่ะก็ได้ร่วมกันพิจารณาสร้างบ้านให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่ายากไร้แล้วก็มีบ้านเรือนที่พักอาศัยไม่มั่นคงแข็งแรงโดยครั้งนี้สร้างบ้านให้กับเด็กชายอาชิระเนียมขุนทศหรือว่าน้องโชคนักเรียนชั้นป.6 ค่ะและเด็กหญิงสิริพรเนียมขุนทศหรือว่าน้องน้ำค้างชั้นป.ที่ 3 โรงเรียนสง่าพัฒนาตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้วที่มีฐานะยากจนอาศัยอยู่ในบ้านพักที่ชำรุดทรุดโทรมกับคุณตาที่มีอายุ 70 ปีมีความพิการด้านสายตาแล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคนจำเป็นต้องให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน จึงได้ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อระดมความช่วยเหลือจากทางเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มโรงเรียนครุมิตรแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองรวมถึงกิ่งกาชาดอำเภอสีคิ้วและชาวบ้านในพื้นที่ได้มาช่วยกันจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างช่วยแรงงานแล้วก็จัดหาอุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมามอบให้เพื่อให้เด็กนักเรียนที่จะเจริญเติบโตเป็นอนาคตของชาติได้มีบ้านพักอาศัยที่อบอุ่นแข็งแรงแล้วก็มีกำลังใจที่จะศึกษาเล่าเรียนต่อไป ซึ่งผู้ที่มีจิตศรัทธาประสงค์จะบริจาคช่วยเหลือนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่นางกัญชลีอุดมศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสง่าพัฒนาหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0815792536 0815792536 หรือร่วมบริจาคผ่านทางบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสีคิ้วชื่อบัญชีทานน้ำใจสร้างบ้านใหม่ให้เด็กชายอาชิระเนียมขุนทศหมายเลขบัญชี 02018455374 9 นั่นเองค่ะ
ใครที่อยากจะเรียกว่าให้เป็นทุนการศึกษากับน้องทั้งสองคนนะคะก็สามารถร่วมไปบริจาคกันได้อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูมหกรรมทางการเงินกันบ้างค่ะช่วงนี้ใครที่ขัดสนเรื่องเงินนะคะอยากจะกู้เงินค่ะเดี๋ยวเราสองคนไปด้วยกันนะคะสำหรับงานนี้ค่ะนั่นก็คืองาน
ค่ะ
Money Expo โคราช 2020 นั่นเองค่ะ กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับมหกรรมการเงินโคราชครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 แล้วค่ะสำหรับ Money Expo โคราช 2020 ก็นำบริการการเงินค่ะ รวมถึงการลงทุนที่ครบวงจรสู่ชาวอีสานนะคะ ภายใต้แนวคิด Well-being ค่ะ ชีวิตมั่งคั่ง อยู่ดีมีสุข งานนี้จัดขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2563 ณ MCC Hall The Mall โคราช จังหวัดนครราชสีมา เขามีการเปิดแพลตฟอร์มมหกรรมการเงิน Money Expo ออนไลน์นะคะ ให้ทางด้านธนาคารและสถาบันการเงินที่ร่วมงานนำเสนอผลิตภัณฑ์การเงินและการลงทุนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ www.moneyexpoonline.com นั่นเองค่ะ ทางนี้ทางด้านของคุณสันตินะคะ ประธานจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะ ก็เปิดเผยว่าวารสารการเงินธนาคารจะทำการจัดงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 14 นะคะ ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2563 ค่ะ ที่ MCC Hall The Mall โคราช ภายใต้คอนเซปต์การอยู่ดีมีสุข สร้างความมั่ง